สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับพี่แฟรงกี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นึกว่าเล่นเพลิงตะวันนะพี่นะ
โอ้มาทั้งไร่
มาดอกเบ้อเร่อเลยนะฮะ
นี่ใหญ่ที่สุดในไร่ทานตะวันเลยนะคะเอ๊ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ถามอะไรนิดนึงสิ
ยังไงครับ
ตอนเราเสนอข่าวบันเทิง
ครับ
ฝั่งนู้นกินข้าวแล้ว <laughs> พักกินข้าวเหรอ
ช่วงพักช่วงพักช่วงพักของเขาเออทำมากินเองนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร
อ๋อทำมากินเองด้วย อ่ะข่าวแรกเลยดีกว่า
คุณผู้ชมกำลังทานข้าวกันอยู่มาดูข่าวบันเทิงกันดีกว่าวันนี้แซบที่บอกว่าแซบเนี่ยบอกเลยนะฮะเมื่อวานมีการบวงสรวงคู่ซ่ารสแซบนะฮะ
ดี อืม โอ้น่ารักมากผมเข้าปากค่ะเออเวียกับน้องมีน
อ๋อ <laughs> นี่ไงหลายๆคนบอกเมื่อไหร่จะมาเล่นกันด้วยกันอีกเล่นละครด้วยกันอีกจัดให้ช่องเจ็ดสีนะครับคัดแล้วคัดอีกไปดูว่าแซบขนาดไหนติดตามเลยครับ
อืม อืม
สวัสดีค่ะแฟนๆสนามข่าวบันเทิงนะคะ
เออขอพี่เอด้วยนะครับ
เบบี้ไมไงฮัลโหล วันนี้ค่ะพามาดูบรรยากาศบวงสรวงแล้วก็ fitting เรื่องคู่ซ่ารสแซ่บนะคะ เออ ทางนู้นค่ะ อุปป้าเวียหล่อมากเลยอะส่วนอนนี่มินก็น่ารัก อยากไปดูหรือเปล่าคะถ้าอยากดูตามไปเลย โอ้ มาแล้วค่ะโอป้า 안녕하세요ค่ะ อืมน่ารักมากเลยไม่เคยคิดว่าใกล้ๆจะน่ารักขนาดนี้นะคะ
เขาเฉลยมาแล้วว่าเขาเป็นแฟนคลับอยู่
ใช่
ตื่นเต้นจริงๆหรือเปล่า
ตั้งแต่ มือสั่นตั้งแต่พลิกดินสู่ดาว
เฮ้ย นี่มันสิบปีแล้วนะ
ตั้งแต่พลิกดินเลยจริงๆ
เสน่ห์เหลือล้นทั้งในจอและนอกจอจริงๆ เวียร์ ศุกลวัฒน์ลุคนี้พร้อมช่วงชิงหัวใจสาวๆ ในมาดไฮโซหนุ่มเจ้าชู้ตัวพ่อ ขึ้นชื่อเรื่องความทะเล้นกะล่อนที่หนึ่ง ร่วมงานกับค่ายมุมใหม่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เลยมีมุกฮาๆมาแซวให้ทุกคนได้ยิ้ม ให้สมกับชื่อละคร คู่ซ่ารสแซ่บมินพีชยาในม่านลูกสาวเจ้าของโรงงานปลาร้าอ้าวเตรียมว่าวอีสานกันไฟแลบปะทะคารมกับหนุ่มเวียแบบถึงพริกถึงขิง รับประกันความแซ่บแบบถึงใจ เวียการันตีเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้นางเอกเขาแซ่บจริงอะไรจริงนะครับ
เราก็ชอบกินปลาร้าจริงๆ แต่ว่าพี่เวียอาจจะเล่นยากหน่อยนะทำเป็นไม่กินปลาร้าเนี่ย
เหม็น
เออไม่เออ
ในฉากแบบต้องแบบไม่ต้องเหม็นแต่แบบน้ำลายคือน้ำลายอย่างเงี้ย
ต้องเหม็นนะ น้ำลาย หิวหิว
ดูเราบู๊ดูเราดราม่ามาเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูเราแบบกัดจิกกันบ้างก็
honethanakornช่างภาพสุดหล่อควงคู่สาวหวานพลอยวรังคนาง เจอกันครั้งแรกคู่นี้มีแววฮามาแต่ไกลแล้วครับ
ต้องโดนแกล้งฮะอันนี้ต้องโดนแกล้งแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
นี่ ฝากด้วยนะครับกับอีกหนึ่งคู่หวานในละครเรื่อง
คู่ซ่ารสแซ่บค่ะ
สีสันของงานบวงสรวงคึกครื้นไปด้วยเหล่าแฟนคลับที่มาเชียร์ดาราขวัญใจ กลุ่มนี้บอกเลยว่า love love คู่จิ้นมินเวีย ส่วนแก๊งนี้เสื้อชมพูสดใส รวมพลคนรักโหนไปไฟจัดเต็มจริงๆ งานนี้ทุกคนยกนิ้วให้กับสปิริตของสาวมิน ที่แม้จะเจ็บขาจากอุบัติเหตุตกบันได แต่ก็ตั้งใจมาร่วมพิธีบวงสรวงเหล่าสื่อมวลชนก็ขออัปเดตอาการกันหน่อยครับ
ที่หกล้มค่ะ มันปวดอะค่ะ พอมันปวดเราก็เราก็เราก็กังวล เพราะว่าเราไม่อยากหยุดงาน แต่ว่าเราก็พยายามรักษาตัวให้ดีที่สุด แฟนๆ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงทำงานได้ปกติค่ะ ยังทำงานได้ปกติ
ส่วนหนุ่มเวียก็ยืนยันชัดๆให้หายสงสัยเลยว่า ผมไม่คิดย้ายสังกัดนะครับ
ช่องเจ็ดที่เดิมที่เดียว
ทีเดียวทีเดียว
เดียว คัดแล้วคัดอีก
คัดแล้วคัดอีก
น่ารักอารมณ์ดีแบบนี้นี่เองแฟนๆถึงรักเฮเวียไม่เปลี่ยนเลยแหละครับ
โอ้โห เห็นแบบนี้แล้ว
น่ารักอ่ะ
ละลายเลยนะฮะ
น่ารักที่สุดแต่ชอบเอ่อพิธีกรสนามนะ
ได้ยังไงฮะ
เออโอป้าตลอดเลยเสียงพอเจอเวียปั๊บเสียงเปลี่ยนเลย
<laughs> เออ เวียไม่ย้ายช่อง เราก็ไม่ได้ย้ายช่องนะฮะ
ใช
ยังไงก็เอางานเยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> สนุกแน่นอน
่ อ่า สนุกแน่นอน